นี่คือโกดังรถหมดสัญญาเช่าอีกแห่งหนึ่งที่มีรถมากกว่า 400-500 คันต่อเดือนเพื่อนครับดูรถที่อยู่ณเวลานี้วันนี้วันที่ 21 ธันวาคมปี 68 เราจะเอามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันเพื่อนครับสถานที่ตั้งอยู่ที่เพชรเกษม 77 เป็นบริษัทจริงใจยูสคาร์ซึ่งเป็นนี่เห็นไหมฮะเป็นในส่วนของ partner ของบริษัทไทยรุ่งของเรานี่เองครับเนี่ยที่สำคัญคือเพื่อนๆครับรถตอนนี้เราเติมมาให้เต็มโกดังอย่างที่เพื่อนๆเห็นใครอยากได้คันไหนติดตามในช่อง YouTube ได้เลยครับ